อยากให้อายุยืนมันก็ไม่ยากอะไรบำรุงด้วย คลื่นของความดีไง
ครับ
ใช่ไหมยิ้มสวดมนต์ไปยิ้มไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป
อ๋อ
คนเห็นเป็นไง
ครับ
มนุษย์เห็นเป็นยังไง วิญญาณเห็นแล้วเป็นยังไง <laughs> มีความสุขนะตุ
อ๋อ
เราให้ความสุขอ่ะเขาติดนะ
ครับ
เรารู้ว่าจะให้ความสุขเขาตรงไหนเรารู้นะ ให้ทั้งรูปทั้งนามอ่ะ
ครับ อันนี้เขาถามมาครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาเห็นคนก็เป็นนักภาวนาสวดมนต์แต่ทำไมคนนั้นเขาก็ยังชอบว่าคนอื่นโพสต์ ว่าโพสต์ด่าคนโน้นคนนี้แต่เขาก็เป็นคนสวดมนต์ภาวนาอย่างเงี้ยครับ
ตอนสวดก็สวดไง
ครับ
ตอนด่ามันคนละตอนไง เข้าใจไหมตุ
อืม
ตอนด่าคนละตอนเนี่ย
ครับ
คนละคลื่นอ่ะ
คนละคลื่น
ไม่รู้ว่าคลื่นกูเห็นไม่พอใจกูก็ด่าแล้ว แต่คลื่นสวดมนต์เวลาสวดคลื่นพวกนั้นไม่มา
อ๋อ ครับ
เนี่ยแสดงว่าต่อทั้งสองคลื่น ใช่ไหมล่ะว่าสวดมนต์ก็เพลิน ไม่แล้วด่าใครก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อครับ
ไปทำร้ายอันตรายใครก็ไม่ได้แล้วมีนึกมั่ง
ครับ
แต่พอสวดเนี่ยเอาต่อคลื่นไม่ดีอีกแล้ว
อ๋อ เพราะอย่าง เขาคิดว่าคนที่สวดมนต์ภาวนาจริงๆคือมันต้องถูกขัดเกลามันนั่นไม่น่าจะมีเรื่องราวพวกนี้แล้วอะไรเงี้ย
โอ้ ไม่ใช่ฝึกวันสองวันหรือปีสองปีแล้วจะสงบเลยนะไม่ใช่
อ๋อจะดีเลย
โอ้นำกรรมมาด้วยอ่ะ
ครับ
<laughs> นำความเคยชินมาด้วยอ่ะ บางคนนี่ไม่พูดไม่ได้นะปากมันคัน
ครับ
มันต้องพูดไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
บางคนคิดไม่พูดแต่คิด
ไม่พูดแต่คิด
บางคนทั้งพูดทั้งคิดทั้งทำเลย
ครบทุก
ครบเลย
อืม วันนี้หลวงตาพูดเรื่องความคิดความคิดเนี่ยถ้าคิดอย่างเดียวมันลึกมันคิดไปเรื่อย
ใช่ คิดไปเรื่อยๆเลยเบอร์เลย
ๆครับ
ความคิดมันพันกัน มันก็เลยเป็นคนสติไม่ค่อยจะดีไงเห็นไหม
อืม ครับ
หลงหลงลืมลืมคิดมาก
คิดมาก
คิดมากถ้าอยากให้ดีนะคิดเหมือนกัน
ครับ
แต่คิดให้ดี
คิดให้ดี
ใช่ มันก็จะมี ความคิดที่ดี ออกมาเรื่อยๆ
จะคิดให้ดีได้ใจมันก็ต้องดีมันก็ต้องมองเห็นให้มันเป็นบุญ
ก็ต้องดีไง ก็เปลี่ยนใหม่ๆบังคับมันใหม่ๆบังคับให้มันคิดดีคิดไม่ดีก็เปลี่ยนนะ
ครับ อ๋อ แล้วอย่างคนที่มีความคิดแบบคิดเล็กคิดน้อยคิดหยุมคิดหยิมอะไรเงี้ย
มันเกิดจากสภาพสังคมที่เขาอยู่นั่นน่ะ
ครับ
มันทำให้เขาคิด ปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นคนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ถ้าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่หยุดเนี่ย เขาก็บันทึกปัจจุบันไปเรื่อยๆแหละ
เราก็สามารถดูอนาคตเขาได้เลย
ใช่
คนนี้เขาจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ ถ้าเขายังไม่หยุดเนี่ย
ครับ
ก็คืออนาคตเขาแหละ เหมือนคนกินเหล้าเหมือนเพื่อนหลวงตาที่มันกินเหล้านะ
ครับ
ถ้ามันไม่หยุดน่ะมันก็ตายอ่ะ
อืม
มันไม่หยุดมันก็เลยตายไง
ครับ
อายุ40 30 40ก็ตายแล้วไง
เขาไม่หยุดเพราะว่าเขาไม่เห็นตัวเองไงครับหลวงตา
มันติดไง
ติดไปแล้ว
มันติด
แล้วคนเหล่านี้นะครับหลวงตาเวลาแบบเพื่อนฝูงจะไปเตือนก็ไม่สามารถเตือนได้ไงครับ
โอ้ ไม่ได้หรอกเขาเรียกว่าคนหน้ามืดนะ แต่จริงหน้าไม่มืดหรอกใจมืด
ใจมืดบอด
ไม่เอา
ครับ
ดีก็ไม่เอา ไม่ดีก็ไม่เอา จะเอาอย่างที่กูจะเอานี่แหละ โชคดีในคนในยุคนี้นะ
ครับ
ไม่มีเรื่องมีราวนะ ประมาณนี้พูดถึง
ครับ คำถามจากที่นี่ครับตอนบวชชีนะครับหลวงตา ก่อนสึก ฝันว่าได้ลูกแก้วสีชมพูนะครับมีความหมายอะไรไหมเพราะว่าเป็นสีเกี่ยวกับหลวงตาเนี่ย
โอ้ พระแก้วสีชมพูเหรอ
ได้ลูกแก้วสีชมพูครับ
สีชมพูมันก็เป็นสีที่รักแท้ ชมพูอ่ะ
ครับ
เวลาเขาแต่งงานเขาจะใส่ชมพูกันไม่เห็นอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
พระชมพูก็เป็นคนที่รักนะ เพราะฉะนั้น ใส่สีชมพูมันต้องรักทุกคนนะ ไม่ใช่รักคนเดียว
ครับ
คนที่ใส่สีชมพูนั่นนะที่วัดมันมีหลายคน
อ๋อใส่ชุดสีชมพู
ห้ามเรื่องมาก อ้าวของรักทุกคนไง อ้าวคนที่มีความรัก
ครับ
มันต้องรักตัวเองก่อนไง
อ๋อครับ
รักตัวเองได้ก็รักคนอื่นได้ไง ถ้ารักตัวเองยังไม่ได้จะไปรักคนอื่นได้ยังไง
หลวงตาขยายความคำว่ารักตัวเองให้เพิ่มอีก
ก็อย่านำสิ่งที่มีพิษเข้ามาหาตัวเองดิ
ครับ
ใช่ไหมก็จะไปว่าใครดิ ใช่ไหม
อย่าไปว่าใคร
เราว่าเขาเนี่ยนึกว่าเขาจะรับเหรอ
ครับ
มันก็เข้าตัวเองนั่นแหละ
เราว่าเขาเราสะใจแต่ที่ไหนได้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่เข้ามา
กรรมนั้นก็เข้าตัวเองเพิ่มขึ้นทุกวัน
เต็มเต็มเลย
อ๋อ
ชินไหม
ชินครับ
แก้ยากไหม
โอ้
พวกนี้มีวิธีการเดียว ไม้หน้าสาม เปลี่ยนร่างไป
เปลี่ยนร่างไปครับ
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนภพชาติใหม่
ครับ สวดมนต์แล้วอยากพิสูจน์เรื่องการส่งกระแสจิตนะครับหลวงตา มีวิธีทำยังไงได้บ้างครับ
ไม่ยากอะไรอ่ะ ไม่ต้องนี่แหละกำพระนี่ก็ได้เนี่ย กำพระหลวงพ่อก็ได้นะสวดไปเรื่อยกำไปนึกถึงท่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ไปไหนก็พิสูจน์นี่ตอนเนี้ย พิสูจน์ยังไงก็ได้
ครับ
พิสูจน์เราเดินข้างหลังคนคนคนหนึ่งเนี่ยอยากให้มันเหลียวหลังมากับนึกถึงพระนึกถึงปู่
นึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่
นึกถึงภพภูมิแถวนั้น
ครับ
บอกให้มันเหลียวมาดูหน้าดิว่าหล่อหล่อยังไง
อ๋อ
หล่อไหมอะไรประมาณนี้สวยไหมอะไรมาเนี้ย
ครับ
หน้าตาเป็นยังไงอะไรเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราไปในสถานที่ต่างๆที่เขามีการสวดมนต์หรือเจริญพุทธมนต์นะครับหลวงตาเราสวดไม่ได้เราสามารถสวดบทจักรพรรดิในใจพร้อมเขาไปได้ไหมครับ
เราก็นึกถึงหลวงปู่นึกกรรมพระก็ นึกตามเขาไปสิ มันกระแสเดียวกัน
กระแสเดียวกัน
ใช่ มันเป็นคลื่นเดียวกัน
ครับ
มันเป็นคลื่นไตรสรณาคมมาแหละ แต่มันแยกออกไปแค่นั้นเอง
ครับ อันนี้เขาบอกว่าเขามีอาชีพเปิดร้านเหล้านะครับหลวงตาแล้วมีคนบอกว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่สร้างกรรมไม่ดีแต่ว่าเขาก็สวดมนต์ภาวนาทำทานสม่ำเสมอพอจะช่วยในเรื่องเหล่านี้ได้บ้างไหมครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกพูดถึง เราจะหนีจากมันเราก็สวดมนต์ไป <laughs> เวลานอนก็หลับ สวดให้หลับ
ครับ
มันเป็นอาชีพอ่ะ
อืม
เราไม่ได้บังคับให้เขามาซื้อนะ
ครับ
เราบังคับเขาซื้อไหม ไม่ได้บังคับเขามาซื้อเอง <laughs> โพธิสัตว์นะ
ครับ
ชาติเขาว่าชาติสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย พระเวสสันดรนี่เหรอ
ครับ
เหล้าท่านยังแจกเลย
ครับ
แจกเหล้าแจกหมดละใครอยากได้อะไรก็แจกนะ อ้าวทำไมอ่ะ เขาชอบอ่ะ
ครับ
เราก็แจกเขาไป
ให้ความสุข
ให้ความสุขเขาอ่ะ
ครับ อยากให้คุณแม่มาสวดมนต์ครับหลวงตาแต่ว่าคุณแม่เนี่ยดื้อมากเลยนะครับหลวงตามีวิธีพอที่จะแนะนำยังไงได้บ้างครับ
ยากนะตุ๊ ยากนะเพราะเขาเป็นแม่เรา กูเป็นแม่มึง <laughs> เสร็จเลย <laughs> กูมีออกเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
วิธีการเดียวคือสวดมนต์ไปแผ่ให้ญาติโกโหติกา ที่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย
ครับ
ที่เป็นญาติของแม่ญาติของเราเนี่ย ที่เป็นเทวดาที่เป็นพรหมอยู่เนี่ยถ้ามีกับบังคับแม่หน่อย
อืม
เทวดาพรหมเนี่ยถ้าเขาทำมันได้นะวิญญาณเนี่ยขนาดดึงอันนั้นออกมายังดึงได้เลย
โอ้
เห็นมือดึงออกมาเลยอ่ะ
ครับ
ภาพหายไปเลยยังทำได้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะเอามาคืนนะ เขาคืนยังได้เลยนะ
ครับ
ประมาณนี้แหละ
อืม
แต่มันบังตาได้ไง
ครับ
วิญญาณ ดวงเดียวเนี่ยสามารถจะให้คนเห็นคนเดียวยังได้เลย ทั้งถ้ำเนี่ยเห็นคนเดียวนะ ก็เขาเป็นวิญญาณทุก
อืม
ไม่มีธาตุ
ครับ
เป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผี
เพราะวิญญาณก็มีหลายระดับ มีวิญญาณที่มีกำลังมากก็มี
ใช่ จากหยาบไปถึงละเอียดนู่นนะ
ครับ
อย่างเรานี่ เราก็เดือกไปละเอียดเนี่ย เราไปพรหมเจอกันทุกวัน
เจอกันทุกวัน
ใช่
ครับ
เป็นชั้นพรหม ชั้นที่ไม่มีเพศ ชั้นที่ไม่รำคาญ
ครับ
ถึงรำคาญก็ไม่นานเขาเรียกชั้นพรหม เวลาคิดอะไรมันก็คิดยาวไป ไม่มีขึ้น
ครับ
เสียงรบกวนอะไรก็ไม่สนใจ ไปเลย ความไม่รำคาญ ลดน้อยลง ลดน้อยลงจนเป็นตอไม้อะ จนพรหมละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอย่าหยุดขึ้นไปนู่นถึงอรูปภพนู่น
ครับ
พรหมไม่มีรูปเกิดจากนี้แหละสวดมนต์นี่แหละ เกิดจากที่เราฝึกฐาน แต่ระยะเวลา
นานแค่ไหนไม่รู้
บอกไม่ได้อยู่ที่ตัวเอง
ครับ อืม
ถ้าอยากเร็วก็ ขยันหน่อย คำว่าขยันไม่ใช่ขยันมานั่งสวดนะไม่ใช่ ยืนเดินนั่งนอนน่ะคือขยัน
ทุกอิริยาบถ
ถูก เพราะที่นี่เขาไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ให้คุณกินแล้วคุณนอนแล้วก็สวดมนต์ไง
อืม
ถ้าคุณทำไม่ได้แล้วคุณจะไปทำอะไรได้
ครับ
เนี่ยทำง่ายๆอย่างนี้ทำไม่ได้แล้วจะไป สร้างอะไรได้
อืมครับ
ใช่ไหม แต่เวลาคุณเรียนทั้งโลกทำไมคุณทำได้อ่ะ อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนบางคนน่ะ อ่านจนตาลายต้องตัดแว่นน่ะ
ครับ อืม
ทำไมทำได้นะสวดมนต์ง่ายกว่าอีก
ครับยังดูหนังดูได้ทั้งคืนนะครับ
โอ้โห ดูซีรีส์นี่10 มนต์รวดเลย
เกาหลีครับ โอ้โห ดูแล้วก็ร้องไห้เนาะ
10 ตอนรวดเลย สวดแล้วก็ไปตามคลื่นน่ะเขาหัวเราะก็หัวเราะกับเขาเขาร้องก็ร้องกับเขาเลยแหละ
ครับ
มันสามารถจะบีบ ธาตุทั้งสี่เราได้นะสะเทือนเลย
อินครับอิน
โอ้โห สุดยอด ถ้าเราสวดมนต์ได้อย่างนั้นเนี่ยโอ้พุทธมนต์นี่
ครับ
สุดๆรู้ทุกอย่างแล้วล่ะ
ทำไมหลวงตาถึงบอกว่าคนที่มาอยู่ที่ถ้ำหรือได้มาสวดมาปฏิบัติที่นี่ถึงเป็นคนที่โชคดีครับ
โชคดีลองตายดูดิเดี๋ยวจะรู้ว่าโชคดีหรือโชคไม่ดี จริง สวดมนต์ชั่วโมงเดียวมีค่ามหาศาล
ครับ
ชั่วโมงเดียวนี้เนี่ย
เพราะหลวงตาเคยบอกว่าอย่างภพชาติโอกาสสถานที่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกชาติ
โอ้โหมันไม่เป็นหรอก
คือถ้ำอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่ได้เป็น
ใน
โลกนี่ก็ไม่ได้เป็น <laughs> มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันไม่อย่างว่ามันเจริญแล้วเสื่อม
ครับ
ช่วงนี้มันไม่เจริญแล้วมันก็ไม่เสื่อม มันเป็นช่วงดีๆพอดีพอดี
กลางกลาง
ถ้ามันเจริญทางศีลธรรมเราก็ มันอยู่สบายนะแต่มันไม่เห็นความลำบาก
ครับ
<laughs> ถ้าอยู่ใน ยุคกาลยุคมันก็
วุ่นวายตลอด
ลำบากเกินไป
ครับ
หาความสบายไม่มีต้องระวังตัว
ครับ แล้วยุคนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นนักสร้างบารมีนะครับหลวงตาสร้างแบบไหนถึงจะเหมาะในยุคนี้นะครับถ้าเราพิจารณา
โอ้ ได้ทุกคืน ใครอยาก ไม่เกิดก็ได้
ครับ
ใครอยากเกิดก็ได้ ใครยังปรารถนาเป็น หนอพุทธภูมิหรือเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้
ครับ
เป็นปัจเจกภูมิก็ได้
อืม
อรหัตภูมิก็ได้
ครับ
หรือยังไม่รู้อะไรเนี่ย ท่านก็จะรู้แล้วว่าจะไปไหนดีเพราะมันตายแน่นอนไง
ครับ
ตายแล้วเกิดแน่นอน
ถ้าเกิดคนที่ไม่อยากเกิดแล้วนะครับหลวงตา เราจำเป็นต้องหาพวกเพิ่มในชาตินี้ไหมครับ
ง่ายฮะตัวกำลังจิตอย่างเดียว
กำลังจิต
ใช่ กำลังนี้นะ กำลังจิตคือกำลังบุญ ห่างจากความรู้สึกทางโลกที่ไม่ดี
จิตเป็นบุญ
บันทึกบุญตลอด
ครับ
บุญเป็นตัวตัด
แต่เราก็ยังเห็นใครแล้วก็ยังต้องแผ่อยู่
ก็อยู่
เพราะการแผ่ก็คืออยู่ในบุญ
ถูก
อ๋อมัน
บุญมันต้อง รอบทิศทาง บารมีต้อง 10 20หรือ30ไม่ใช่
ครับ
ทน เดินจงกรมยืนเดินนั่งนอนยืนเอา
ครับ
สมถะอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่มันต้องบุญต้องหลากหลาย
บุญต้องหลากหลาย ครับ
เห็นก็ต้องบันทึกแล้วเห็นมดก็ต้อง ช่วยมัน
ครับ
ใช่ไหมแผ่ให้มัน
อืมครับ
เห็นสัตว์เห็นมนุษย์เห็นอะไรก็ ประมาณนี้เนี่ย
เพราะเขากังวลแบบว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าการแผ่เป็นการหาพวกเพิ่มหรือมันจะเปลี่ยนคลื่นกระแสเป็นเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ มันเพิ่มบารมีเราให้มันเบา
ครับ อืม
ทำให้จิตมันเบา
ทำให้จิตเบา
จิตเบามันจิตก็ คิดอะไรได้ง่าย
ครับ
ตัดอะไรได้ง่ายๆมันเบา ใช่ไหม มันไม่มี ภัยมีอะไรกับใครนะ
เพราะถ้าคนที่เคยลองทำดูจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจสภาวะหรืออารมณ์เบานั้น
ถูก มันไม่ตึง
ครับ
อย่าไปเดินผิดท่านบอก
ครับ
อย่าไปทำเรื่อง ง่ายๆให้มันเป็นเรื่องยากนะใช่ไหม ศาสนาพุทธไม่ได้ยากขนาดนั้น
ครับ
ใช่ไหมตุ แต่มนุษย์ทำให้มันยากเอง